เรามาออกกำลังกายด้วยการเต้นลีลาศกันวันละหนึ่ง figure ค่ะ สวัสดีค่ะครูเสาสุภชาจิตอารีฝึกลีลาศให้คล่องไม่ต้องรอคู่กับครูเสาค่ะ วันนี้เรามาออกกำลังกายกันด้วยการเต้น basic ของจังหวะคิวบันรัมบ้าหรือจังหวะ rumba นะคะ วันละหนึ่ง figure เพื่อเป็นการออกกำลังกายและเพื่อความฝึกร่างกายของเราให้คล่อง เราได้ทั้งการออกกำลังกายและได้ figure ในการเต้นลีลาศไปด้วยค่ะ
วันนี้เรามา
เอ็กซ์ไซส์ออกกำลังกายกันใน figure ของจังหวะคิวบัน rumba ที่ชื่อว่า Time Step นะคะ เดี๋ยวเรามายืดเหยียดกล้ามเนื้อร่างกายเราสักนิดนึงก่อนที่เราจะเริ่มกันค่ะ ให้เรายืนเท้าชิดกันก่อนและแยกปลายเท้า แล้วแยกเท้าทั้งสองข้าง ให้กว้างระดับหัวไหล่เรานะคะ เดี๋ยวเราจะยืดซี่โครงค่ะ ตรงนี้คือกระดูกเชิงกราน ตรงนี้คือซี่โครงนะคะ สุดท้ายเราถึงประมาณจักแร้เราเนี่ยนะคะ เราดึง ดึงค่ะ จาก ดึงเป็นเส้นเฉียงนะคะ จากกระดูกเชิงกราน ขีดเส้นเฉียงมาที่ซี่โครงบนเรา เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเราจะทำกันนะคะ ถ้ายืนฝั่งตรงข้ามกับครูก็ทำฝั่งตรงข้ามเลยค่ะ ยังไม่ต้องคำนึงว่าซ้ายหรือขวานะคะ ทำไปด้วยกันได้เลยค่ะ ดึงจากกระดูกเชิงกรานเราดึงเช่นเส้นเฉียงขึ้นไปค่ะ นับหนึ่งแล้วก็ปล่อยกลับมาเจอกันตรงกลาง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วเราก็เปลี่ยนข้างค่ะ กระดูกเชิงกรานของครูข้างขวานะคะ ของเพื่อนๆอาจจะเป็นข้างซ้าย แล้วมาถึงซี่โครงซี่บนหรือตรงประมาณจักแร้เรา เราเริ่มดึงเหมือนข้างข้างที่ผ่านมาเมื่อกี้เลยนะคะ ดึงเส้นเฉียงไปค่ะ จากกระดูกเชิงกราน หนึ่ง ยืดขึ้น แล้วก็ปล่อย ยืดสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด one แล้วกลับมาเจอตรงกลาง two three four five six seven eight เปลี่ยนข้างค่ะ one two three four five six seven eight เราได้สองชุดแล้วนะคะ เราทำสักสี่ชุดค่ะ เดี๋ยวเราทำไปด้วยกันพร้อมๆกันเลยค่ะ วันแรกๆอาจจะทำ รู้สึกว่าไม่คล่องนัก ทำทุกๆวันเลยค่ะ สามารถเปิดคลิปครูเสาและทำซ้อมไปได้ทุกวัน ฝึกไปได้ทุกวันนะคะ และถ้าหากว่ามี โฆษณาขึ้นมาก็ฝากดูโฆษณาให้ครูเสาด้วยนะคะ เผื่อครูเสาจะได้ค่าโฆษณาจาก YouTube เริ่มชุดที่สามค่ะ
แล้วเริ่มไว้ทำ
ดึงเฉียงจากกระดูกเชิงกรานไปซี่โครง เริ่ม one แล้วมาเจอตรงกลาง two ปล่อยมา three four Five six seven eight ฝึกยืดซี่โครงกับกระดูกเชิงกรานเราให้เป็นเส้นเฉียงนะคะ one two three four five six seven eight อ่าชุดที่สี่ค่ะ one two three four five six seven eight อ่าอีกข้างหนึ่งค่ะ ชุดที่สี่ one two three four five six seven eight เดี๋ยวเวลาเราฝึกลีลาศเราจะได้นำการใช้ body มาใช้ด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้ figure ที่ใช้ออกกำลังกายวันนี้นะคะ ครูเสาจะทำคลิป หนึ่ง คลิปต่อ หนึ่ง figure เพื่อการออกกำลังกายทำซ้ำๆ figure นี้ให้เรายืนเท้าชิดกันปลายเท้าแยก ขมิบก้นเขมวท้องเหมือนเดิมค่ะ กดหัวไหล่ให้คอยาว แยกเท้า เดี๋ยวดูที่เท้าก่อนนะคะ ถ่ายน้ำหนักไปแล้วนับ four one แล้วก็เท้ามาชิดแล้วนับ two แล้วย่ำ three แยก four one ครูเสาทำให้ดูทางด้านหน้า ถ้าเราหันหน้าทำด้วยกัน ก็ทำฝั่งตรงข้ามได้เลยค่ะ ดึงเท้ามาชิดนับ two ย่ำลงไปนับ three แยก four one ชิด two และย่ำ three four one ชิด two three four one two three four one เดี๋ยวลองเริ่มใหม่ช้าๆนะคะ บางท่านอาจจะตามไม่ทัน ถ้าหากว่าตามไม่ทัน เดี๋ยวครูจะเริ่มจากช้ายืนปลายเท้าแยก แล้วก็แยกเท้าพอยเท้าออกมา ยืดคอให้ยาว เก็บท้องเราเข้าไป เก็บก้นเราเข้าไป หรือบางคนบอกว่าให้เขมวท้องขมิบก้น แต่ว่าถ้าคำว่าเขมวบางครั้งเราหายใจไม่ได้ แต่ให้ใช้เราเก็บเหมือนเราใส่สเตย์แน่นๆ ใส่กางเกงแน่นๆนะคะ แล้วคอยาว กดหัวไหล่ลง ยืนแยกเท้า ทำตามเลยนะ ทำตามที่เราเห็นได้เลยนะคะ แยกเท้าและถ่ายน้ำหนักมานับ four one เอาเท้ามาชิด ถ่ายน้ำหนัก two แล้วก็ย่ำลงไปชิดเหมือนเดิม three และแยกเท้าออกมา four One และดึงเท้ามาชิด two three four one ทำตามที่เห็นได้เลยนะคะ ย่ำ ย่ำ แล้วแยก แล้วดึงมาชิด ย่ำ ย่ำ แล้วแยก ดึงเท้ามาชิด ย่ำ ย่ำ แล้วก็แยก ย่ำ ย่ำ แล้วก็แยก เดี๋ยวเรามาเริ่มใหม่ ยืนแยกเท้า จัดระเบียบร่างกายเราขมิบก้นกับแมวท้องหมุนหัวไหล่คอยาว ยืดยกแขน เวลาเราฝึกลีลาศครูให้สามยอแหละมีเทคนิคมาให้สามยอ ยืด ยกและยิ้มนะคะ ยิ้มด้วย โอเค เริ่ม สตาร์ทนะคะ and and คือหมุนสะโพกที่ยืนนี่ไปข้างหลัง แล้วดันมาค่ะ four one and two and three and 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 four one นับแล้วทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ บางคนสงสัยว่าทำไมต้องมีสามยอ ยอแรกยืด ยืดตัวเราขึ้น ยืดถึงคอเลยค่ะ ถึงศีรษะเรา และครูให้ยกแขนด้วย การยกแขนก็จะทำให้แขนเราได้ทำงานไปด้วย เดี๋ยวในคลิปๆต่อไปเราจะมีการฝึกแขนด้วยนะคะ และก็การยิ้มจะทำให้เรามีความสุข แค่เรายิ้ม จิตใต้สำนึกเราจะบอกว่าเรามีความสุขแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำไปพร้อมๆกันจากการเปิดเพลงด้วยนะคะวันนี้ four one two three four one two and three and four and two and three and two and three and four and one and two and three and four one and two Two and three and four, one and two and three and four, one and two and three and four, one. And two and three and four, one.
ใช้ออกกำลังกายได้และใช้เต้นในจังหวะ คิวบันรัมบ้าของลีลาศได้ ก็มาดูกันได้ซ้ำๆ แล้วฝึกไปด้วยการเป็นการออกกำลังกายนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดรูปกระดิ่งกริ๊งกริ๊งแล้วเราจะได้มาออกกำลังกายด้วยการลีลาศด้วยกันกับครูเสาแบบนี้อีกค่ะ บ๊ายบายค่ะ